นี jadi, ่ไงโดนกูไปดีเฮียโดนตายตายปิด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 ตายเอ้กูออกเวนแล้วกูโหดกว่ามึงไอ้เฮีย 你呀。 Give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the noise. I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back. I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Tell my boss to move along. Push myself to be the best. Try with no regrets <laughs> <laughs> I had so many dreams. Then you hit your teams. I seems try to find out what it means Always do it all at home So I gotta get through it And the only thing I know Is to love what I'm doing Never give it, never slow Till I finally prove it Never listen to the no's I just wanna keep moving Yeah, put out all the stars It's my only medicine Everything I do, I'm just being genuine Yeah, I'm sick of being screwed Feel my own nào ý à lên mà gần không quá trôi nồi trôi nồi ấy mới có được được tôi lết nói đi hey. ไม่จะต่อใส่ตัวเลือกเยอะตะคู่อะไรสตะเดินขู่เลยเดินขู่เลยนิดเดียวนิดเดียวสวยกี่ได้โฟกัสดารโฟกัสดารโฟกัสดาร์เฮ้โอยโฟกัสดาร เองพันธุ์นิดมึงก็มีอุ้ยอะไรวะนี่ไงโดนกูปีดเฮียดึงแบบไม่มองอ่ะกูไปละกูไปละ โอเคโอเคโอเคถอยถอยับเลือดกับเลือดเอ้ยเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดเออมีอยู่แค่นั้นน่ะโกัสกูดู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 กูไม่ถึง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 ติมบลติมบลเติบลติมบอลตบอลปิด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  เมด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 ฟกัสเมดฟกัสเมดฟกัสเมดฟกัสเม็ดเราไม่กิ้งเราไม่กิ้งกิ้งยังกิ้งยังกิ้งยังตายโอวะม่งหลบกูเล่นบนเล่นบนยังไงเล่นบนยังไงได้ไหมได้ไหมได้ไม่ได้โอเคกูมาแล้วยืนยิงยิงเฉยยิงยิงเฉยยิงยิงเฉยเออดิงยิงตายช่วยกู เ่วยกูเอ้ยไปแล้วยิงเออสวยลิงหายกลับบ้านเอา้าอ้เจ้าเทียวกูตายกูเหลือกคูคนเดียวเหลือกคูคนเดียวช่วยกูด้วยไอ้เนี่ยแม่งเนียน ดูโซนดูโซนถอยไปถอยไปถอยไปดูโซนแล้วดูโซนแล้วถอยไปถอยไปโอเคโอเคเคลลี่เราหายเคลลี่เราโดนดึงเคลลี่เราโดนดึงไงดีวะเคลได้อยู่เนาะตายตายที่พระเจ้าไอ้น้อง ตาพี่ยังเป็นดีกว่าเทพเจ้าอเฮียตายไม,ไม่ตายวะอยู่เฉยดิสวยต่อไหมต่อไหมต่อได้นะดึงกูดิไม่ดึงกูดึงมเองไอง้สัตว์ตายตายดิตายดิตายมือตายดิ เอ๊ะเรียตอนนั้นเอ้ะเที่ยวเที่วเจกูได้เทีวเที่ยวเที่วเที่ยวตัวเทียวยิงมันตัวเทียวยิงมันสวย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 ขู่เว้ยขู่เว้ย I Nong! don't be a no. Haha, let's go, man. Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the burst that I wanna be better now I hurts, I'm on the surf of my words, and I put them all to die because I wanna have worth Working ever hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words Gonna be a star, man, like a blur When you're working this hard, y'all I'm taking a backseat, I'm passing Anybody else who is I'm nasty able to catch me, gasping They cannot compare, they Mình chỉ này, phô này Một mấy đồn, mấy đồn Đi tiêu, đồn mắn, linh, linh, ช่วยแล้วข้างหลังหลังเข้าเฮ้ยเฮ้ยมวยมวยมวยรวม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 เอาแม่งหน่อยดีเอาแม่งหน่อยดีจูดแม่งหน่อยดีจูนแม่งหน่อยดีจูนแม่งหน่อยดีจูนแม่งหน่อยดีมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยจูนแม่งหน่อยจูนแม่งหน่อยมึงรั่วม่งรั่วไอ้เหี้ยแม่งรั่วไอ้เหี้ยแม่งรั่วเว้ย đừng dinh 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 lao đi lạo? Soi! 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 rồi. Soi! Soi! đi. Soi! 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 Soi!

ิเดียวสวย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 กูขัดได้เบบนิดเดียวว่ะแชทเฮ้ยสวยจัดทำไมกูได้คิววะโอ้ยไม่ตายอ่ะไม่รอดได้ไงวะ 오이 왓이, 왓이, หมดแล้วก็เล่นเดียวหู้มึงอีกไอ้ฟาส ตายไม่ไดีเฮียกูบอกแล้วกูมีประโยชน์มากกว่ามึงอีกไอ้ควาย ้ยลิงอ่ะลิงอ่ะลิงอ่ะเฮ้ยเอ้พวกสองไอ้พวกสองเดนตัวเดียวดนตัวเดียวยิงดิสวยไอ้ควายไม่ได้เก่งเท่ากูที่เร็วมาไอ้สัตว Yeah, you show me no more, lay down our cards, think with our hearts, stare with the stars, we would never a bar, drinking too young, way too much fun out in the sun, no pin when he's gone, to a too prom dance to our song, dance all night long till the lights come on. ใครไอวพีอะสัตว์มึงว่าใครอะ่ะไอ้เหี้ยทำให้ทั้งเกมมึงว่าใครอะ่ะไอ้เหี้ยกอ,อกเวทกวอ,อกเวทมาฆ่าไอเ้เหี้ยคุ้งนี่ดาเมจกูแสนหนึ่งสัตว์ไอ้เหี้ยตัวเมจที่แท้จ,จริงอะ่ะดาเมจยังไม่เท่ากูหึมไอ,ไอ้ควายดาเมจหาก,กูสองหมืน่นไอ้ควายไอ้เหี้ย